สวัสดีครับจากนัทนะครับวันนี้ก็มีรถเพิ่งเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับเพิ่งเก็บงานเสร็จตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับรุ่นนิยมใช้เลยนะครับรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับฝนตกฝนตกในหน้าหนาวด้วยนะครับวันนี้รีวิวในวันที่สิบสามนะครับมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับรถคันนี้เก็บงานปรับสภาพใหม่ยางใหม่สี่เส้นครับมาพร้อมกับใบมีดไดดินหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับหกใบยี่สิบสี่นิ้วใบผานสวยๆเต็มๆนะครับชุดท้ายเก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับเก็บสีใหม่รอบคันเบาะใหม่ไฟท้ายแผ่นหลังคาไฟเลี้ยวนะครับกระจังตัวนี้ใหม่ทั้งหมดแป๊บสายไฮดรอลิกตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับราคานะครับเช่นเคยครับอยู่ที่ราคา สี่แสน บาทเช็คจบพร้อมประกันเครื่องยนต์ให้นะครับหลังการขายจัดส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับรถคันนี้ขายตัดสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้หน้าปัดเรือนไม้ตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะเรือนไม้เดิมมันแตกนะครับคันนี้ชั่วโมงมาอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าชั่วโมงนะครับแต่เราเช็คบิ้วใหม่นะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นเดี๋ยววันนี้ผมรีวิวการทำงานให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับตัวนี้นะฮะเป็นรถที่ นิยมใช้นะครับลงไร่ก็ได้ไถนาก็ดีรับจ้างยิ่งสบายครับตัวนี้สี่สิบเจ็ดแรงม้าราคา สี่แสน ครับตัดสดส่งฟรีสามร้อยกมนะครับตัวนี้ อ่า เล่มชุดโอนพร้อมนะครับใบมีดเร็วนะครับระบบเช็คสมบูรณ์ถ้าไม่ชอบท่อดังนะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นท่อเงียบได้นะครับตัวนี้จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับเป็นเกียร์ shuttle สองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ แรงมากๆนะครับ ครับโฟวินใช้งานปกตินะครับ ให้ดูกันแบบเห็นจ้าๆเลยครับ สี่แสนบาทนะครับเล่มชุดโอนครบนะครับขอขอกล้องนี้นิดนึง นะครับ อ่า ขับมันครับ ขับมันวันนี้นะครับ ขับมันดันมันท่อลั่นนะฮะ ชุดท้ายผมเก็บงานให้ใหม่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับแขนหลังชุดท้ายนะครับ ไมล์ชั่วโมงความร้อนขึ้นปกตินะครับ ล้อลูกปืนล้อลูกหมากนะครับตัวนี้เช็คให้เรียบร้อยนะครับล้อแน่นๆนะครับซีลแกะมาเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะฮะ อ่ามาดูน้ำหม้อน้ำนะครับตัวนี้คือผมดันเนี่ยสามรอบสี่รอบเนี่ยวาล์วน้ำเปิดแล้วเรียบร้อยนะครับพวกสายพวกแป๊บตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะฮะ หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่นะครับอ่าดูน้ำหม้อน้ำครับไม่มีดันไม่มีฟอด เห็นไหม อ่ะนะครับ ชัดเจนนะครับ สี่แสนบาท ราคาคุ้มนะครับส่งฟรีสามร้อยกมนะครับประกันเครื่องยนต์สามเดือนหลังการขายนะครับตัดสดเท่านั้นนะครับสนใจโทรติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอที่เก่าที่เดิมครับสนใจมาลองดูมาขับดูได้นะครับรถแรงดีมากๆไม่งั้นผมไม่ไม่ไถหลายรอบครับแรงกำลังดีมากนะครับสนใจมาดูรถได้นะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ